ทำยังไงให้ช่องที่คุณทำไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เนี่ยให้มีคนตามเยอะมากขึ้นครับ นี่ความลับเลยนะครับ ผมมีคนตามเอ่อ Facebook อยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านนะฮะเกือบ สอง ล้านเอ่อ TikTok นี่ตอนนี้ก็ประมาณล้านหนึ่งแล้วนะครับ ผมทำยังไงฮะ ผมจะบอกเคล็ดลับให้ว่าถ้าเกิดคุณตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำยังไงให้มีคนติดตามคุณเยอะมากขึ้น คำถามนี้ผิดฮะ แล้วคำถามที่ถูกคืออะไรคำถามที่ถูกคือแทนที่คุณจะไปสนใจคนที่ยังไม่ติดตาม ผมอยากให้คุณโฟกัสเปลี่ยนคำถามใหม่แทนที่จะถามว่าทำยังไงให้คนติดตามคุณเยอะมากขึ้นให้ถามว่าทำยังไงให้คนที่มันอยู่ที่มันติดตามอยู่แล้วจะกี่คนก็ตามจะแค่พันคน หรือแค่ยี่สิบคน หรือแค่กี่คนก็ตามเนี่ย ให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณทำช่องเกี่ยวกับการสอนเรื่องไวน์นะทีนี้ไวน์ก็คือไอ้ที่เครื่องดื่มนะฮะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไวน์เนี่ย แทนที่คุณจะไปโฟกัสเอ๊ะทำยังไงให้มันมีคนติดตามเยอะมากขึ้นไม่ใช่ คุณต้องโฟกัสว่าทำยังไงให้ ช่องคุณเนี่ยมันมีความเป็น expert เรื่องของไวน์ในการตอบสนอง ยี่สิบ คนที่ดูช่องคุณเนี่ย ตอบสนองเขาให้ได้มากที่สุด เขาอยากจะรู้เรื่องอะไร อยากจะได้สาระเรื่องอะไร อยากจะ รู้ลึกเรื่องอะไร อยากจะเห็นไวน์แปลกๆทำให้เขาดูมากที่สุด เหมือนกันคุณบอกว่าคุณทำช่องตลกช่อง entertainment นะฮะ คำถามคือทำไงให้คนติดตามมากขึ้น ไม่ใช่คำถามที่คุณควรถามคือทำยังไงให้ไอ้คนที่มันติดตามคุณอยู่แล้วเนี่ย มันได้รับ entertainment มากขึ้น ตลกมากขึ้น คุณทำช่องอาหารแทนที่จะไปคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้คนที่ยังไม่ติดตามติดตามไม่ใช่ทำให้ไอ้ผู้คนที่ติดตามอยู่แล้วเนี่ยมันรู้สึกพอใจช่องคุณมากขึ้น เพราะระบบมันเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะฮะที่คุณทำให้คนที่มันอยู่กับคุณแล้วเนี่ย ชอบคุณมากขึ้น รักคุณมากขึ้น แล้วก็ ดูวิดีโอคุณมากขึ้น ระบบอัลกอริทึมต่างๆ ของไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เนี่ยมันจะไปหาคนอื่นที่ลักษณะคล้ายๆกันเข้ามามากขึ้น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  ดังนั้นก่อนที่คุณจะสั่งให้ระบบพวกนี้ไปหาคนใหม่มาให้คุณ คุณต้องทำให้ระบบพวกนี้มันเห็นก่อนว่าเฮ้ยคุณรักษาคนที่มีอยู่ของคุณเนี่ยปล่อยวิดีโอไปไงเขาดูเขาดูเขาดูตลอดเวลา นี่คือเคล็ดลับครับ ดังนั้นจงโฟกัสคนที่อยู่ให้เจ๋ง แล้วคนที่อยู่นี่แหละครับ จะไปตามคนใหม่ ๆ เข้ามาหาคุณ แทนที่จะไปไปโฟกัสคนที่ยังไม่มาจงโฟกัสคนที่คุณมีฮะถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามที่ แอส ไอ Bank Supakit ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ แล้วส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ